สวัสดีค่ะ เรามาต่อนะคะคลิปนี้นะ คลิปนี้เนี่ยพี่จะพูดถึงแนวการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ยบนโลกเราเนี่ยบริเวณที่จะเกิดแผ่นดินไหวก็จะแบ่งออกเป็นสองรูปแบบนะคะ ก็คือรูปแบบที่หนึ่งก็คือเป็นรอยเลื่อนปกตินะคะ ส่วนใหญ่ก็ตามทวีปอะไรเงี้ยเราจะมีรอยเลื่อนอยู่แล้ว รอยเลื่อนก็จะมีรอยเลื่อนมีพลังไม่มีพลัง ถ้าเป็นรอยเลื่อนมีพลังเนี่ยโอกาสที่จะเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงเนี่ยก็จะมีเยอะนิดนึงเนาะ อ่าแล้วก็อีกบริเวณหนึ่งซึ่งบริเวณนี้จะเป็นการเอ่อจะเป็นบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวเยอะสุดเลยก็คือเป็นบริเวณแนวรอยต่อของแผ่นธรณีภาคเนาะทีนี้เนี่ยนักธรณีวิทยานะคะเขาก็แบ่งแนว การเกิดแผ่นดินไหว บ่อยๆบนโลกเนี่ยออกเป็นทั้งหมดสามแนวซึ่งสามแนวนี้เป็นแนวรอยต่อของแผ่นธรณีภาคหมดเลยนะคะแนวแรกนะก็คือเป็นแนวที่อยู่ล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก นะแล้วก็แนวที่สองนะอันนี้จะเป็นแนวรอยต่อนะระหว่างเทือกเขาแอลป์นะกับเทือกเขาหิมาลัยแล้วก็แนวที่สามนะอันนี้จะเป็นแนวเอ่อรอยต่อนะเป็นเป็นคล้ายๆเป็นรอยแตกนะตั้งแต่ขั้วโลกเหนือนะผ่านลงมาที่เกาะไอซ์แลนด์แล้วก็ผ่านเอ่อกลางมหาสมุทรแอตแลนติกลงมาไปจนถึงขั้วโลกใต้สามแนวนี้ก็เรียงลำดับนะเอ่อจำนวนการเกิดไปเลยนะคะโดยที่แนวแรกเนี่ยล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยเกิดเยอะที่สุดนะเป็นบริเวณที่เกิดแผ่นดินไหวเยอะสุดรุนแรงที่สุดนะเยอะถึงขนาดกับคิดได้เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของแผ่นดินไหวทั้งหมดบนโลกเลยนะแล้วก็บริเวณนี้เนี่ยเรามีชื่อเรียกนะชื่อเฉพาะเลยนะเราเรียกว่าวงแหวนแห่งไฟหรือว่า ring of fire เนาะทีนี้ นี่พี่จะมามาพูดถึง ring of fire นะเพราะว่าออกข้อสอบค่อนข้างบ่อยนะ โอเน็ต เนี่ยออกบ่อยมาก แล้วก็หลังๆเนี่ย เขาเหมือนไม่รู้จะถามอะไรนะ เขาถามเลยด้วยซ้ำนะว่าไอ้ ring of fire เนี่ยประกอบด้วยประเทศอะไรบ้าง หรือประเทศใด ในช้อยไม่ได้อยู่บริเวณที่เป็น ring of fire อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูว่า ring of fire มันคือบริเวณไหนบ้างกันแน่เนาะ อ่ะ ก็มาดูกันนะคะ อ่ะ เริ่มต้น พี่เริ่มต้นจากฝั่งนี้เลยละกันนะ นี่เราจะเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้เนี่ยในรูปนะเขียนว่าเปรูชิลีเทนช์นะ อันนี้ก็คือเป็นเป็นรอยเลื่อนใหญ่ๆนะที่อยู่ตรงทวีปอเมริกาใต้นะ แต่ที่จริงแล้วบริเวณอเมริกาใต้เนี่ย ประเทศที่จะได้รับผลกระทบเวลาเกิดแผ่นดินไหวหรือเกิดการเคลื่อนที่ของแนวรอยต่อบริเวณรอบมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยมีเยอะมากเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปนะจะมีรายชื่อประเทศให้ดูแต่ว่าเดี๋ยวพูดไปคร่าวๆก่อนละกันนะ ประเทศแรกนะที่จะเจอก็คือเปรู อ่า เปรูก็จะอยู่บริเวณนี้แถวๆนี้ เออ ถัดขึ้นมานะ ชิลี นะ บราซิลโผล่ขึ้นมาตรงนี้นิดนึง มีเอกวาดอร์ นะ มีบริส นะ กัวเตมาลา ฮอนดูรัส ก็คือเป็นแถบประเทศแถบตรงเนี้ย ทั้งหมดเลยเล็กๆ น้อยๆนะ เม็กซิโก ขึ้นมาตรงที่อเมริกากลางนะ มีปานามา อ่า โคลัมเบีย คอสตาริกา เอลซัลวาดอร์ โห ชื่อประหลาดไหม พอขึ้นมาปุ๊บ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเขตของทวีปอเมริกาเหนือแล้วนะบริเวณนี้ เราก็นับอเมริกาเหนือก็คือเป็นเอ่อ ยู เอส เอ นะ ก็คือกับแคนาดา อ่ะ เป็นสองประเทศใหญ่ นะ ที่จะอยู่บริเวณนี้พอดีเป๊ะเลย ส่วนพอถัดมานะ มันก็จะ Ring of Fire ก็จะอ้อมขึ้นไปตรงนี้ใช่ไหม ตรง阿拉สกามาหน่อยนึง จนมาถึงตรงอ่ะรัสเซีย อ่า แล้วก็ เอเชีย ทางนี้ อ่ะ เอเชีย ประเทศที่อยู่บริเวณนี้มีอะไรบ้างนะ ก็จะมีญี่ปุ่นนะ มีฟิลิปปินส์ อ่า มี ติมอร์เลสเต้นะ ก็คือบริเวณทางนี้ทั้งหมดเลย อันนี้คือญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ญี่ปุ่น อ่า แล้วก็ตรงฟิลิปปินส์นะ มี trench ตรงนี้อันนึง นะ ติมอร์เลสเต้ก็อยู่แถวๆบริเวณนี้ อ่า ลงมาตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็ บริเวณที่เหลือตรงนี้ อ่า จะเป็นประเทศ เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่เป็นหมู่เกาะนะ เป็นกลุ่มหมู่เกาะทั้งหมดนะคะ กลุ่มหมู่เกาะที่อยู่ในบริเวณ Ring of Fire นะคะ ก็จะมี อ่า ไมโครนีเซียเนาะ มีฟิจิ มีคิริบาส อ่า มีปาเลานะ ปาปัวนิวกินี ซามัว หมู่เกาะโซโลมอนนะคะ แล้วก็ตองกา นี่มีตองกา trench อยู่ตรงนี้ เออ รู้สึกว่าข้อสอบ อ่า ปีที่ผ่านมาพี่จำปีแน่นอนไม่ได้ ก็ถามแหละว่าประเทศใดใน choice เนี่ยไม่อยู่ใน เอ่อ บริเวณวงแหวนแห่งไฟ รู้สึกว่าจะมี choice ที่เป็นมาลดีฟด้วยนะ มาลดีฟไม่อยู่นะคะ ก็ที่อยู่ก็จะมีที่พูดมาทั้งหมดนะ เดี๋ยวจะมีรายชื่อไว้ให้หลังคลิปนี้เนาะ โอเคนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย